ดูเรื่องใกล้ตัวการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ภาพรวมส่งออกที่เห็นตัวเลขนั้นเริ่มขยายตัวมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หลายคนตั้งคำถามนะครับถึงสัญญาณเศรษฐกิจว่าเริ่มฟื้นตัวแล้วหรือไม่นะครับคำตอบคือเริ่มฟื้นตัวครับ แต่ก็ยังกระจายไม่ทั่วถึงครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการมาตรการที่จะดูแลผู้มีรายได้น้อยเพิ่มมากขึ้นครับ ก็มีโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านรูปแบบบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อยติดตามในมองอดีตมองอนาคตตอนปีแห่งสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อผู้มีรายได้น้อยครับ
แนวทางการช่วยเหลือคนยากคนจนของรัฐบาลยุคนี้ถือว่าพลิกโฉมนโยบายเก่าอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เห็นได้ชัดจากการยกเลิกโครงการรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ต่ออายุมาเรื่อยๆทุกรัฐบาลไปจนเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ แต่ก็เป็นการให้แบบเหวี่ยงแห เพราะว่าใครๆก็ดูเหมือนจะใช้บริการรถเมล์รถไฟฟรีได้นะคะ ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาติแต่เมื่อเปลี่ยนมาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาให้เฉพาะผู้มีรายได้น้อยเท่านั้นก็ดูจะเป็นการช่วยเหลือที่ตรงจุดมากขึ้น มาวันนี้ก็เลยถึงยุคที่รถเมล์ที่ให้บริการก็ต้องเปลี่ยนสติกเกอร์หน้ารถแล้วค่ะ จากคำว่ารถเมล์ฟรีจากภาษีประชาชนก็เลยกลายเป็นคำว่า ประชาชนทั่วไปที่โดยสารรถคันนี้ก็จ่ายค่าโดยสารได้ตามปกติค่ะ ส่วนผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถใช้บัตรแตะที่เครื่อง อี ดี ซี ที่ติดตั้งบนตัวรถ หรือแตะที่เครื่องพกพาของพนักงานเก็บค่าโดยสารก็ได้ค่ะ เพื่อหักจากวงเงินที่ให้ใช้ได้เดือนละ ห้าร้อย บาท ซึ่งหากคำนวณจากผู้มีรายได้น้อยในกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑลที่มีประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคนก็เท่ากับว่ารัฐบาลใช้งบเพื่อโครงการนี้เดือนละ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท เท่ากับงบประมาณของโครงการรถเมล์ฟรีที่เคยทำมานั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นการใช้ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่า อย่างไรก็ตามจำนวนผู้โดยสารรถเมล์ขสมกด้วยบัตรสวัสดิการยังไม่คึกคักมากนัก
ถ้าเวลาประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามค่ะก็จะมีประมาณห้าคนค่ะแต่ถ้าเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาก็จะมีประมาณสิบแปดคนถึงสิบเก้าคนค่ะ
นอกจากรถเมล์ของสมกที่สามารถเดินทางในกรุงเทพแล้วก็รอบปริมณฑลได้แล้วนะคะ คนต่างจังหวัดเองนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยก็สามารถใช้เรื่องของค่าเดินทางได้เหมือนกัน ก็คือจากรถเมล์บขสได้ห้าร้อยบาทต่อเดือน แล้วก็รถไฟได้อีกห้าร้อยบาทต่อเดือนค่ะ วิธีการก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ เหมือนการมาซื้อตั๋วที่บขสปกติทั่วไปเลย มาที่ช่องขายตั๋วใช้บัตรสวัสดิการแทนเงินสดจ่ายไปได้เลยนะคะถ้าเกิดว่ายอดเงินค่าโดยสารเกินห้าร้อยบาท อันนี้ก็ต้องออกค่าโดยสารเองค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการสามารถใช้บริการของรถบขสได้ทุกเส้นทางทุกประเภทเลยนะคะ ทั้งรถทัวร์ปรับอากาศชั้นหนึ่ง ชั้นสอง รวมถึงรถ วี ไอ พี โดยได้รับบริการเท่าเทียมเหมือนกับผู้โดยสารปกติทุกอย่างคาดว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการน่าจะได้ใช้ประโยชน์ในการเดินทางได้มากขึ้นค่ะ ตั้งแต่เริ่มใช้บัตรสวัสดิการได้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้ใช้เดินทางกับบขสแล้วถึง หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน คิดเป็นจำนวนเงินมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท ส่วนผู้ใช้รถไฟเฉพาะเดือนพฤศจิกายนก็มีมากกว่า สองแสน คน เป็นเงินกว่า ยี่สิบหกล้านห้าแสนบาท สิทธิประโยชน์ที่คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนิยมกันมากที่สุดนะคะ ก็ต้องเข้ามาในร้านที่มีป้ายนี้นะคะธงฟ้าประชารัฐนะคะ เพราะว่าสามารถเข้ามาเลือกซื้อหาของกินของใช้ได้ทุกอย่างในร้านนี้เลยนะคะ ยกเว้นเหล้าบุหรี่เบียร์เท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังสามารถซื้อขนมหรือว่าของจากโอท็อปแบบนี้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็วงเงินในบัตรนะคะอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยเขามีอยู่สองเงื่อนไขก็คือ ถ้าเกิดผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้วงเงินเยอะหน่อย สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ แต่ถ้ารายได้ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้วงเงินในบัตรที่ สองร้อย บาท และไม่ว่าซื้อสินค้าหรือว่าค่าเดินทางก็ตาม ถ้าเกิดในแต่ละเดือนใช้ไม่หมดนะคะ ไม่สามารถทบยอดไปในเดือนถัดไปได้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ไม่ ไม่ได้ขึ้นรถขึ้นอะไรกับเขาเลยอยากให้มาเพิ่มตรงนี้จังเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> รถเมล์ไม่ได้ขึ้นไปไหนต่างจังหวัดก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะถ้าเอามาเพิ่มตรงนี้อ่ะก็จะยิ่งพอ บางทีก็ขาดอ่ะอย่างนี้เมื่อกี้เพิ่มต้องเพิ่มตังค์อ่ะ
ตัวเลขขายดีขึ้นนะครับก็ขึ้นมาพอสมควรนะฮะและอีกอย่างหนึ่งร้านเราเป็นค่อนข้างที่ร้านใหญ่สินค้าครบ ราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะฮะโดยเฉพาะสินค้าธงฟ้า ทุกเดือนครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะฮะ จะต่อคิวเยอะมากคนใช้บริการเยอะมากครับตัวนี้
คนมาซื้อชอบมาซื้ออะไรบ้างคะที่ใช้บัตร
จะมีก็มีไข่ไก่นะฮะ น้ำมันพืชข้าวสารสินค้าจำเป็นทั้งนั้นเลยครับแฟบสบู่ยาสีฟันพวกนี้ เขาจะใช้บริการซื้อของตรงนี้กลับบ้านเยอะมากพวกอาหารกระป๋องปลากระป๋อง
แม้ในช่วงแรกการใช้บัตรซื้อสินค้าอาจมีปัญหาติดขัดบ้าง เช่นเครื่อง อี ดี ซี ขัดข้องเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ต และจำนวนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการยังมีไม่ทั่วถึง หรือร้านค้าบางแห่งถูกร้องเรียนว่าขายแพง แต่หลังจากแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องการดำเนินโครงการก็ราบรื่นมากขึ้นค่ะ ตั้งแต่เปิดให้นำบัตรสวัสดิการไปใช้ได้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้นำบัตรไปใช้ซื้อสินค้าแล้วเกือบ แปดพัน ล้านบาท จากร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ร้านค้า ย้อนไปในช่วงกลางปี รัฐบาลประกาศเชิญชวนผู้มีรายได้น้อยให้มาลงทะเบียนในช่วงวันที่ สาม เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยบอกว่าจะแจกบัตรสวัสดิการให้นำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แต่ครั้งนี้จะไม่มีการแจกเงินเหมือนครั้งแรกรวมทั้งยังกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมหลายข้อ นอกจากต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีแล้ว ยังต้องไม่มีทรัพย์สินอื่นๆในชื่อของตนเอง อย่างเช่นเงินฝากธนาคาร บ้านหรือที่ดินค่ะ ซึ่งก็มีผู้มาลงทะเบียนรวมกว่า สิบสี่ ล้านคน มากกว่าปีที่แล้วที่มีประมาณ แปดล้านสามแสนคน ซึ่งหลังตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว ปีนี้มีผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบเอ็ดล้านสี่แสนคนแต่แม้กระนั้นก็ยังไม่วายเกิดข้อกังขาว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการบางคน เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงหรือไม่ และมาตรการช่วยเหลือในลักษณะนี้ คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ต่อผู้ด้อยโอกาสในสังคมมากน้อยเพียงใด
บัตรสวัสดิการแน่นอนว่าเป็นการกำกับสินค้าบางประเภท ให้เขาสามารถที่จะไปแลกซื้อได้ แต่ในทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นะครับเราเราชอบมองนะครับว่าการให้ของเหล่านั้นเนี่ยมันไปดูแลเขาก็จริงเพียงแต่ว่ามันได้ประโยชน์ไม่เต็มที่เท่ากับการให้เงิน เพราะฉะนั้นถ้ามองต่อไปอยากจะให้มองไปลักษณะของการให้เงินมากกว่า แม้ว่าหลายคนบอกว่าไม่อยากที่จะแจกเงิน เพราะว่านำเงินไปแล้วอาจจะผิดวัตถุประสงค์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงในทฤษฎีแล้วเนี่ยการให้เงินแม้ว่าจะจำนวนน้อยเนี่ยมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาแล้วการหมุนของเงินนะครับต่อระบบเศรษฐกิจมีได้มากกว่า ปัจจัยที่สองครับ <coughs> เราไม่อยากให้คนเสพติดกับในเรื่องของสวัสดิการแม้ว่าจะเป็นสวัสดิการคนจนก็ตาม แต่ไม่อยากให้คนเสพติดกับการได้รับสิ่งของจากรัฐบาล สิ่งที่อยากจะนำเสนอในประเด็นที่สองก็คือไม่ใช่ใช้ welfare welfare คือสวัสดิการใช่ไหมครับ แต่อยากให้เน้นในระบบ workfare workfare ก็คือการได้มาของสิ่งของหรือเงินจากรัฐบาลแลกกับการทำงานครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าภาครัฐจ้างงานนะครับไม่ว่าชุมชนจ้างงานของเขาเนี่ยให้ไปทำงานแล้วเกิดประโยชน์กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการขุดคลองทำถนนหรือว่าขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วสาธารณูปโภคเหล่านั้นเกิดขึ้นกับชุมชน แล้วเขาได้ประโยชน์ต่อยอดการรายได้ของเขาในอนาคต ผมเชื่อว่า workfare จะเป็นประโยชน์สำหรับชุมชนและสวัสดิการมากกว่านะครับ welfare ที่ให้อยู่ในปัจจุบัน
เหมือนที่พี่บอกหนี้นอกระบบเป็นศูนย์เนี่ยเหมือนกันแหละนั้นคนยากจนต้องเป็นศูนย์แหละทำให้ได้อะ ก็ต้องใช้เวลาครับมันต้องเป็นต้องใช้เวลาแต่เราหวังว่าในแพ็กเกจ ย่อยเนี่ยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานเนี่ยมันจะไม่ใช่เฉพาะ ให้คนจนเป็นลูกจ้างอย่างเดียวไม่ใช่ จะมีส่วนให้เขาเป็นนายจ้างด้วยเป็นเถ้าแก่เล็กๆด้วยนะครับมันจะทำทุกอย่างที่สามารถทำให้เขาหลุดพ้นจากความยากจนให้ได้
แน่นอนว่าการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆของรัฐบาลอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่มากนักนะคะ จากที่เราไปได้มาหลายๆที่ก็จะเห็นว่าปลายทางของการรับบัตรอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง อย่างเช่นรถเมล์ขสมกก็ยังไม่ทั่วถึง ร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มก็แทบจะไม่มีเลยในประเทศไทย แม้ว่าจะมีวงเงินพร้อมอยู่แล้วในบัตร ให้สามารถซื้อได้ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนก็ตามค่ะ แต่รัฐบาลก็ยังคงเดินหน้าเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่องนะคะในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเฟสที่สองก็กำลังจะมาแล้วอีกไม่นานเกินรอ เพราะว่าเป้าหมายของรัฐบาลไม่ใช่การช่วยเหลือแบบให้ปลา แต่ว่าเป็นการสอนให้รู้จักวิธีจับปลา เพื่อให้ในที่สุดแล้วความยากจนหมดไปจากประเทศไทยค่ะ ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน